ศึกกับเขมร เฉพาะรัฐบาล ถ้าเป็นนักมวยก็ชกไม่สมศักดิ์ศรี
แทนที่จะซัดโป้ง ยัง
คือเวลาคนต่อยมวยเนี่ยมันไม่ใช่แค่ซัดอย่างเดียวนะสีหน้ามันจะแสดงสีหน้าของการเอาจริงเอาจังผมยอมป่ะ
แยบแยบ มันเหมือนล้มมวยอ่ะ มันมีคนกระตุกอยู่ข้างหลังหรือเปล่าเราเป็นเพียงแค่หุ่นและไอ้คนชักหุ่นอยู่ข้างหลัง มันมีผลประโยชน์
มีชนะติดหลังที่ฝ่ายนั้นเขาจะมา
เล่นงานได้
แบล็กเมย์ได้
แพทองธาร จะได้จากความอะไรกับฮุนเซนมึงทำไมอ่อนหัดหรือมึงสูเอียกันเนี่ย
บอกว่าเขา ยิงสเปซสปะเขาไม่ตั้งใจเฮ้ยคุณจะไปพูดแก้ต่างแทนเขาทำไมเราคือผู้เสียหายนะอาจารย์คุณเจนเขาเจตนาฆ่าเขาเป็นอาชญากรสงคราม ตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมจนถึงนี่ก็ จะสิ้นเดือนสิงหาคมอยู่แล้วเนี่ย ท่าทีของตั้งแต่นายกรัฐมนตรีปัจจุบันนี้เป็นนายกรักษาการก็คือคุณภูมิธรรมเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ารัฐบาลนะซีกรัฐบาลไม่นับทหารเนี่ยเฉพาะรัฐบาล ถ้าเป็นนักมวยก็ชกไม่สมศักดิ์ศรี
จริงๆนะตั้งสมัยคุณเศรษฐาด้วยซ้ำผมคิดว่าคุณทักษิณออกมาพูดจาอะไรเนี่ยมันทะแม่งทะแม่ง ตั้งแต่บอกว่าพื้นที่ทับซ้อนในทะเลเฮ้ย ไปยอมรับได้ไงว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อน
ครับ
เท่ากับว่าคุณไปยอมรับว่าสิ่งที่เขมรมันขีดมั่วๆออกมา มันก็ถูกต้อง
ครับ
ของเราก็ว่าไปทางก็ถูกต้องเพราะฉะนั้นเลยทับซ้อนแบ่งคนละครึ่ง ผม เฮ้ยนี่มันสูเอียกันหรือเปล่าวะ ผมนึกในใจอย่างนั้นจริงๆถัดออกมาแพทองธาร
ครับ
จะได้จากความอะไรกับฮุนเซน มึงทำไมอ่อนหัดหรือมึงสูเอียกันเนี่ย
คือถ้าชกไม่สมศรีมันยังชกบ้างนะอาจารย์
ก็ชกบ้างไงแต่มันไม่เต็มหมัด
มันสมยอมป่ะ
มันเหมือนล้มมวยอ่ะเวลาล้มมวยก็คือสมยอมเหมือนกัน
ผมก็ ครับ
ภาษา มวยเขาพูดอย่างสุภาพชกอย่างไม่สมศักดิ์ศรี เป็นรัฐบาลชกอย่างไม่สมศักดิ์ศรี
โอ้ยแต่ถ้าเกิดเป็นภาษามวยแบบมันก็แบบ มันไม่ได้ชกแล้วทำไมเหมือนมัดมือมัดเท้าตัวเองให้เขาชกทำตัวเป็นกระสอบทรายหรือเปล่า
ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ มาดูภูมิธรรมผมก็รู้สึกเหมือนกันอีกว่า หน้าภูมิธรรมเนี่ยไม่สบายเลยไม่สเบยที่เขาเรียกกัน เวลาจะเจรจาที่มาเลเซียก็ดีเวลาให้สัมภาษณ์ก็ดีเวลาตอบอะไรเลี่ยงเลี่ยงก็ดีอย่างเช่นโรงพยาบาลเนี่ยเขาถูกระเบิดดูเขายิงมาไอ้ BM21 จากเขมร
ครับ
ภูมิธรรมก็บอกว่าเขาไม่ได้จงใจหรอกที่โรงพยาบาลมันยิงมั่ว
ทำให้คำพูดของตัวเองเนี่ยฝ่ายเขมรก็ใช้มาเป็นหลักฐานได้ว่า เขาไม่ได้มีความผิดอะไร ทั้งที่ก่อนหน้านี้ถ้าอาจารย์จำได้ผมจำไม่ผิดวันที่25หรือ26กรกฎาคมก่อนหน้านี้เนี่ย ตอนที่คุณภูมิธรรมออกแถลงการณ์สั้นๆ สั้นกระจิ๊ดเดียวเลยในแถลงการณ์นั้นอย่างน้อยๆมีคำว่า อาชญากรสงคราม
อืม
พอมีคำนี้ก็ฟังดูอาชญากรแต่พอ วันที่พา สื่อมวลชนไปดูพื้นที่แล้วไปบอกว่าเขายิงมั่วๆคือเขาคงไม่ตั้งใจหรอกนี่มันเหมือนเฮ้ยคุณกำลังจะบอกว่า วันก่อนหน้านี้คุณบอกเขาเป็นฆาตกรวันนี้เขาบอกเขาไม่ได้เจตนาฆ่า มันดูขัดแย้งอ่ะแล้วผมก็เห็นด้วยกับอาจารย์เลยที่ว่า เวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่คุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์สื่อในเรื่องเกี่ยวกับเขมรเนี่ย มักมีท่าทีเหมือนคน ป่วย
อืม
คืออึกอักอึกอักเหมือนไม่อยากจะพูดหรือแบบพูดอะไรไม่เต็มปากพูดทั้งที่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองพูดมันเป็นสิ่งที่บ่อนทำลายตัวเองบ่อนทำลายชาติ
มันมีคนกระตุกอยู่ข้างหลังหรือเปล่าเราเป็นเพียงแค่หุ่น เราเนี่ยไม่ใช่ตัวจริง
ไอ้ตัวจริงเขาไม่สู้อย่างนั้นหรือ
ตัวจริงเขาก็ไม่สู้และไอ้คนชักหุ่นอยู่ข้างหลัง มันมีผลประโยชน์
มันมีชนักติดหลังที่ฝ่ายนั้นเขาจะมา
เล่นงานได้
แบล็กเมล์ได้
เพราะฉะนั้นเวลาจะพูดอะไรเนี่ยมันกึกกึกกักกักมันพูดให้มันไม่สุดคุณสังเกตดูว่าคนเหมือนคนต่อยมวยต่อยไม่สุดหมัด แทนที่จะซัดโป้ง ยังยังเย็บเย็บ
คือเวลาคนต่อยมวยเนี่ยมันไม่ใช่แค่ซัดอย่างเดียวนะสีหน้ามันจะแสดงสีหน้าของการเอาจริงเอาจังกับการ
ใช่ใช่
ต่อสู้ด้วยแต่ว่า ของคุณภูมิธรรมเนี่ยเวลาให้สัมภาษณ์อะไรก็ตามผมเห็นด้วยกับอาจารย์เลยว่า เหมือนคนป่วย
ผมขอถามคุณว่า คุณคิดว่าฮุนเซนเนี่ยเป็นอาชญากรสงครามไหมพูดกันตรงๆเลย
เป็น
เพราะอะไร
เพราะว่าการที่
ทำไมต้องทำสีหน้าเป็น
เพราะผมโกรธไงอันนี้ผมจริงจังผมไม่เหมือนคุณภูมิธรรมที่จะมาอมโรคพูด <laughs> ว่า
ก็แล้วแต่ว่ามีคน
เป็นมั้งครับอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคุณ
<laughs>
ภูมิธรรมเนี่ยนะหรือก็อาจจะเขาไม่ได้ตั้งใจ
ทำไมถึงเป็นทำไมถึงเป็น
เพราะเขาจงใจอันนี้ผมยืนยันเลยว่าผมเชื่อมั่นเลยว่าเขาจงใจที่จะยิง จรวดใส่จุดที่เป็นชุมชนที่โดนประชาชนผู้บริสุทธิ์รวมทั้งโรงพยาบาลด้วย
ถ้าเขาบอกว่า เป็นเรื่องทหารเป็นยิงเองเขาไม่เกี่ยวไอ้พวกทหารเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราทั้งสิ้นเหมือนกับอุ้งยิงพูดจะว่าไง
เขาตั้งท่าว่าเขาบัญชาการตั้งแต่วันแรกเลยอาจารย์จำได้มานั่งกลางแผนที่ดูแผนที่บัญชาการศึก
ภาพท่าทีและคำให้สัมภาษณ์มันฟ้องว่าฮุนเซนเป็นผู้บัญชาการ
เขาตั้งตัวผู้บัญชาการเลยล่ะ
แล้วตอนท้ายยังส่งกองกำลังดูแลส่วนตัวของฮุนเซน
ครับ
ไปดำเนินการรบด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ชัดเจนแล้วว่าฮุนเซนคือตัวการ
ครับ
และการกระทำ ถ้าเขาบอกว่าเขาก็ยิงมั่วๆไปอย่างนั้นน่ะไม่ได้ต้องการหรอกจะให้ถูกประชาชนแต่เขาต้องการยิงไปคิดว่าโดนทหารคุณจะว่าไงฝีมือมันไม่ดีเองไอ้พวกยิงเนี่ย
อาจารย์การที่จะไปลงเนี่ยผมว่าไอเอาง่ายๆอย่างกรณี 7-Eleven เนี่ยเขาจงใจที่จะยิงลงไปที่ สถานีบริการน้ำมันปตท.ด้วยซ้ำไป
อืม
เพราะอะไรเพราะถ้ามันไปลงที่ถังเก็บน้ำมันที่ของสถานีปตท.เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันคือระเบิดที่มีขนาดใหญ่กว่านี้เยอะเพราะว่ามันมี <coughs> ถังน้ำมันอยู่แต่เผอิญมันไปลงที่ 7-Eleven ก็เกิดทำให้เกิดการสูญเสียประชาชนที่บริสุทธิ์รวมทั้ง เด็กๆด้วยโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่ใช่แค่แห่งเดียว มันมากกว่าหนึ่งแห่งอันนี้จะบอกว่าสเปะสปะหรือไม่ยังไงก็ตามเราในฐานะผู้เสียหายเนี่ย
อืม
เราต้อง ตั้งสมมติฐานไว้ก่อนว่าเขาเจตนาฆ่าเราคือผู้เสียหายนะอาจารย์เราไม่ใช่
อืม
ผู้กระทำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปบอกว่าเขา ยิงสเปะสปะเขาไม่ตั้งใจเฮ้ยคุณจะไปพูดแก้ต่างแทนเขาทำไม แล้วอีกประการที่ผมคิดว่าคุณเจนเนี่ยพยายามที่จะ มันคือไม่เห็นค่าของชีวิตมนุษย์เป็นอาชญากรจริงๆคือการที่ เอาฐานยิงจรวดเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยไปตั้งในที่ที่เป็นชุมชน
อืมอืม
แล้วยิงใส่ประเทศไทยเนี่ย
อืม
เขารู้ว่าเมืองไทยเราเนี่ยประเทศไทยเราทหารไทยเราเนี่ย ติดข้อสนธิสัญญาต่างๆแล้วเราก็มีมนุษยธรรมเพียงพอที่เราจะไม่ไป ยิงเข้าไปใส่จุดที่เป็นชุมชนเขาก็เอากลับเอามาโล่มนุษย์เนี่ยเป็นตัวกำบัง
อืม
อันนี้มันไม่ใช่วิถีของคนกล้ามันไม่ใช่วิถีของสุจริตชนเพราะอันนี้ผมยังไงผมก็ฟันธงว่า เขาเป็นอาชญากรสงคราม
ทำไมรัฐบาลไทย โดยเฉพาะคุณภูมิธรรม รู้สึกว่าจะให้เขาเป็นอาชญากร แต่ผิดกฎหมายอาญาของประเทศไทยมันต่างอย่างไรหรือกับการที่ผิดกฎหมายอาญาประเทศไทยกับอาชญากรสงครามที่ ICC หรือศาลอาญาระหว่างประเทศพิจารณา
อาจารย์ว่ามันจะแค่ว่าไร้เดียงสาหรือปัญญาอ่อนไหมอาจารย์ ไปฟ้องตำรวจไทยจะให้ใช้กฎหมายไทย
เออ
เพื่อเล่นงาน
ทำไมคุณดูถูกกฎหมายไทยไม่ศักดิ์สิทธิ์เหรอ
ไม่ใช่แต่ว่าคุณเจนเขาจะโง่ข้ามแดนมาให้เราจับเหรอถูกไหมล่ะจะมีทางนำตัวผู้กระทำผิดเนี่ยมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไหม
ถ้าเขาให้อัยการออก หนังสือไปถึงอินเตอร์โพลต่างประเทศ
อืม
แล้วถ้าเกิดฮุนเซนเนี่ยไปเจออินเตอร์โพลหรือตำรวจสากลเขาก็จับส่งประเทศไทยเนี่ยคุณว่าโอกาสมีไหม
เอ้ยผมจำได้ว่าตอนสมัยยิ่งลักษณ์แล้วก็อีกหลายๆนักโทษ ของไทยเนี่ยนะ
อืม
ก็มีหมายจับนะ แล้วอินเตอร์โพลเคยจับได้บ้างไหมล่ะอาจารย์
เห็นยิ่งลักษณ์มันก็ไปนู่นไปนี่ไปสิงคโปร์ไปฮ่องกงไป
โอ้ ไม่ต้องยิ่งลักษณ์หรอกหลายคนเลยที่เป็นอาชญากรทางเศรษฐกิจเนี่ย ที่เดินทางไปไหนมาไหนกว่าเราจะได้ตัวกลับมาบางครั้งเอาจริงเอาจังก็เอากลับมาได้บางครั้งก็ไม่ได้เอากลับมา ก็มีเพราะมันไม่ใช่เรื่องแล้วอยู่ดีๆคุณไปฟ้องฮุนเซนในขณะที่เรากำลังรบกันแล้วฟ้องศาลในประเทศไทยเนี่ยนะ ฮุนเซนเขา คงมามอบตัวเป็นอาจารย์จะมามอบตัวครับที่สถานีตำรวจเมืองไทยไหม
ถ้างั้นกลับไปศาลอาญาระหว่างประเทศ
ครับ
ถ้าเขาบอกว่าขณะนี้ประเทศไทยไม่ได้เป็นสมาชิกของศาลอาญาระหว่างประเทศ
ครับ
เพราะสมัยคุณชวนใช่ไหม
ครับ
ไปตกลงเซ็นรับหลักการเบื้องต้น
ไปเซ็นสนธิสัญญาที่กรุงโรม
แต่ต้องมาให้สัตยาบันบังเอิญเปลี่ยนรัฐบาลเป็นสมัยคุณทักษิณ
ครับ ครับ อืม
สมัยคุณทักษิณไม่ให้สัตยาบันเพราะฉะนั้นเราจะมีสิทธิ์อะไรในการที่จะไปฟ้องศาลโลกคุณจะว่าไง
คือถ้าในแง่ของการ ทำการสมบูรณ์เป็นภาคีเป็นรัฐภาคีเนี่ยเรายังไม่สมบูรณ์ก็จริง แต่ว่าในกรณีที่ อาจารย์เป็นผู้เสียหายเนี่ยอาจารย์ไม่ต้องเป็นภาคีเอาง่ายๆสมมติว่าอาจารย์ ไปต่างประเทศแล้วอาจารย์ถูก โจรทำประทุษร้ายอาจารย์ในอเมริกาอาจารย์ไม่ใช่คนอเมริกันแต่อาจารย์มีสิทธิ์ไปฟ้องตำรวจอเมริกาปะ อาจารย์ก็มีสิทธิ์ไปฟ้องเพราะอาจารย์คือผู้เสียหายเพราะ
เพราะว่าไอ้คนอเมริกันมันเป็นคนมาทำให้เราเสียหาย
ใช่
เขาก็เล่นงานในราชอาณาจักรของเขา
ใช่เอานะเปรียบเทียบกรณีนี้เนี่ย กัมพูชา เขาเป็นสมาชิกภาคีตามสนธิสัญญากรุงโรมโดยสมบูรณ์แล้วเขามีการลงนามในสนธิสัญญากรุงโรมแล้วก็มีการให้สัตยาบันเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย สนธิสัญญากรุงโรมในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ย มันผูกมัด ฮุนเซนแล้วแต่เราในฐานะผู้เสียหายเนี่ยเราสามารถที่จะกระทรวงต่างประเทศเนี่ยสามารถจะส่งเรื่อง เราเป็นโจทก์ฟ้องได้ ว่า ฮุนเซน ใช้อำนาจโดยไม่ชอบแล้วก็ใช้การมันเป็นผู้สั่งการให้เกิดการกระทำทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ย ผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต
ผมจะลองสวมหมวกคุณภูมิธรรม
ครับ
เรื่องไทยกับกัมพูชามันเรื่องเล็กนิดเดียวถ้าเทียบกับเรื่องที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัสเซียกับยูเครนก็ดีเรื่องอิสราเอลกับปาเลสไตน์กับอะไรก็ดีเนี่ยนะครับหรืออิหร่านก็ดีเนี่ยเรื่องใหญ่ๆทั้งสิ้นต่างคนต่างฟ้อง
อืม
ICC
อืม
เขามีเรื่องต้องทำเยอะแยะหมดแล้ว เขาก็มีทรัพยากรจำกัดมีผู้พิพากษาจำกัดมีคนจำกัด แล้วขณะเดียวกัน เรื่องประเทศไทยกับกัมพูชามันนิดเดียวนี่ผมลองสวมหมวกคุณ
ถ้าอาจารย์สวมหมวกเป็นคุณภูมิธรรมนะในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีอาจารย์ก็เหมือนเป็นผู้ดูแลบ้านที่มีชื่อว่าประเทศไทยถูกไหมอาจารย์ บ้านที่ชื่อว่าประเทศไทยจะเป็นบ้านหลังเล็กนิดเดียว แต่ถ้าบ้านที่อาจารย์ดูแลเนี่ย มันถูกโจรบุกเข้ามาปล้น แล้วก็ยิงฆ่าคนในบ้านตายเนี่ยอาจารย์จะไม่ฟ้องตำรวจเพราะอาจารย์จะบอกโอ้โหนี่บ้านหลังใหญ่ของตระกูลดังคนนู้นคนนี้
ตำรวจงานเยอะแล้ว
คดีตำรวจคดีงานเยอะแล้วคดีในศาลเนี่ยปีเป็นหมื่นๆคดี เพราะอาจารย์ในฐานะเจ้าบ้านอาจารย์จะไม่ไปฟ้องไหม
แต่การไม่ฟ้อง
ไปฟ้องแล้วมันจะเข้าคิวศาลยาวแค่ไหนก็ตาม เป็นเรื่องเป็นหน้าที่ของคนที่เป็นเจ้าบ้านคุณจะต้องฟ้อง
คุณกำลังจะบอกว่าต้องทำหน้าที่ให้ถึงที่สุด
ใช่
ถ้าเรื่องมันไม่ดำเนินต่อไปหรือมันไม่จำหน่ายคดีทิ้งหรืออัยการของ ICC เขาไม่ดำเนินการต่อก็ให้เป็นความเรื่องของมันแต่เราต้องทำให้ถึงที่สุดก่อน
ใช่ ใช่คือถ้ามันแค่มา ขโมยกระถางหน้าบ้านเนี่ยเราอาจจะไม่ไปแจ้งความเพราะมันเรื่องกระจิ๊ดเดียว แต่ถ้ามัน ถึงขั้นเข้ามาชิงทรัพย์
ทำให้คนตาย
แล้วทำให้คนในบ้านอาจารย์ตายเนี่ยอาจารย์จะไม่ไปแจ้งความไหม มันต้องมองในมุมนี้ไม่ใช่มองโอ้โหศาลมีคดีล้นลงล้นศาลอยู่แล้วไปแจ้งความไปก็กว่าจะถึงคิวเรา มันพูดอย่างนี้ไม่ได้เพราะที่สำคัญเนี่ยหน้าที่ของ รักษาการนายกรัฐมนตรีก็คือหน้าที่ของผู้ดูแลบ้านที่ชื่อว่าประเทศไทยผมได้ฟังคุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ทำนองว่า นักวิชาการที่สนับสนุนให้ไปฟ้องศาลอาญาทั้งประเทศระหว่างประเทศก็ทำมันเป็นเอกสารส่งมาสิแล้วผมจะพิจารณา อาจารย์อย่าสมมติว่าตัวเองเป็นภูมิธรรมนะแบบผมเผลอตบกระโหลกให้ พูดอย่างนี้ได้ยังไง ในเมื่อตัวเองเนี่ยเป็นผู้ดูแลรักษาประเทศคุณจะบอกว่าเอาก็
ถ้าประชาชนเห็นอย่างนั้นก็ส่งเรื่องเข้ามา
เออมันเป็นหน้าที่ของตัวเองต้องปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้อง
คุณเลยมองว่าภูมิธรรมชกไม่สมศักดิ์ศรีใช่ไหม
แล้วทำอะไรที่มันไม่เข้าท่าเข้าทางไปแจ้งความกับ ตำรวจเนี่ยนะ มัน ก็เขาลองออกหมายเรียกคุณเจนดูสิแล้วจะเอาหมายเรียกเอาแค่ขั้นตอนในการไปแปะหมายเรียกเนี่ยจะไปแปะหมายเรียกที่ไหน
มีคนสงสัยว่า ไอ้ศาลอาญาระหว่างประเทศกับศาลโลกเนี่ยมันต่างกันตรงไหนเพราะกรมกัมพูชามันจะไปฟ้องศาลโลกเรื่องพรมแดนประเทศไทย แล้วเราจะไปฟ้องศาลอาญาระหว่างประเทศไอ้สองศาลเนี่ยมันเหมือนหรือมันต่างกัน
มันอยู่ที่เดียวกัน <laughs> ก็จริงนะอาจารย์อยู่ที่กรุงเทพเหมือนกันเนี่ยนะแต่ว่ามันต่างกันเพราะว่าศาลอาญาก็ดำเนินเรื่องเกี่ยวกับอาญาศาลโลกที่เราไม่ยอมรับขอบเขตศาลโลกนี่คือกรณีที่มันมีข้อพิพาทกัน ระหว่างสองประเทศถ้าประเทศมันก็ต้องจะตกลงกันเองระหว่างสองประเทศถ้ามันตกลงกันไม่ได้ทั้งสองประเทศยินดีที่จะจูงมือกันไปให้ศาลโลกตัดสินเรายอมรับ เขายอมรับแต่ว่าเมื่อเราไม่ยอมรับขอบเขตของศาลโลกเนี่ยเพราะสองประเทศจะจูงมือไปให้ศาลโลกทำเนี่ยมันไม่ได้มันคนละศาลแต่ศาลอาญาระหว่างประเทศเมื่อคุณทำผิดอาญาอาจารย์จะบอกอาจารย์ไม่รับขอบเขตของศาลอาญา ไม่ได้ในขณะที่กัมพูชาเองเนี่ยเขาเป็น รัฐที่เป็นภาคีโดยสมบูรณ์แล้วยังไงเขาก็ต้องยอมรับตัวนี้
ศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ย นอกจากอาชญากรสงครามที่เราพูดกันถึงเรื่องฮุนเซน
ครับ
จริงๆแล้วทักษิณเนี่ยควรจะโดน เรื่อง อาชญากรรมต่อมนุษยชาติ เพราะหลักการ
ค่าตัดตอน
ฆ่าตัดตอนยาเสพติดทั้งหลาย
ครับ
เพราะ มันเป็นการฆ่าที่มีคน ตายบาดเจ็บจำนวนมาก
อืม
เป็นอย่างเป็นระบบ
ครับ
มันมีระบบออกมาเลยใช่ไหมในสมัยนั้น
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
และ มีผลความเสียหายที่เกิดกับพลเรือน
ครับ
มันเข้าหมดเลย
คือกรณีคุณทักษิณเนี่ยเปรียบเทียบได้คล้ายๆกับอดีตประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ที่ถูกจับในฟิลิปปินส์เองเลย
นั่นแหละ
นั่นแหละเพราะอะไรเพราะว่าฟิลิปปินส์เขาเป็นภาคีโดยสมบูรณ์
อืม
แต่ของไทยเนี่ยเนื่องจากเรายังไม่เป็นภาคีโดยสมบูรณ์อย่างที่ผมบอกไงเพราะจำเลยอยู่ในเมืองไทยมันไม่ครอบคลุมอันนั้นกรณีนี้เนี่ย
อืม
บอกแล้วมันไม่ครอบคลุม
แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
รูปการและลักษณะมันเข้าใช่ไหม
ครับ มันเข้าแต่ว่าเนื่องจากว่าไทยไม่ได้เป็นภาคีโดยสมบูรณ์ยังขาดกัน
ทักษิณก็เลยรอด
ทักษิณก็เลยรอด แต่กรณีนี้เนี่ยเราจะเป็นโจทก์เราไม่ได้จะเป็นจำเลย เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่กรณีที่ว่าเราไม่ยังไม่ได้เป็นภาคีถูกไหมครับอาจารย์ เรา ยังไงเราก็สามารถที่จะไปดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษให้ทางศาลอาญาระหว่างประเทศพิจารณาได้ส่วนศาลอาญาระหว่างประเทศจะพิจารณาว่าออกหมายจับฮุนเซนหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของเขาซึ่งถ้าออกหมายจับสมมุติเราไปฟ้องจริงแล้วออกหมายจับจริงเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น ฮุนเซนจะไปร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนยังไม่ได้เลย
อืม
แต่ถ้าฟ้องก็ต้องฟ้องทั้งพ่อลูกแหละทั้งฮุนเซนทั้งฮุนมาเน็ตแล้วออกนอกประเทศไม่ได้ก็ต้องอยู่ในประเทศของตัวเองแล้วถ้าวันดีคืนดีเกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเหมือนในฟิลิปปินส์ ก็อาจจะถูกจับในประเทศตัวเองก็ยังเป็นไปได้เลยเพราะว่าอดีตประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ก็ถูกจับในประเทศฟิลิปปินส์